สวัสดีค่ะกลับพบกับแอนจีนะและก็ทีมงานเพลงติดกันอีกเช่นเคยนะคะ เข้าสู่ไกด์ตัวที่ 3 ที่จะพาเพื่อนไปรู้จักกับตัวละครต่างๆ ภายในเกม Home Sweet Home Survive เกมออนไลน์แนว Survival Horror รูปแบบ 4 vs 1 ผลงานจากทีมผู้นาอิดาซิลอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอบนี้จะเป็นตัวละครใหม่ที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาในช่วงของ Early Access ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันค่ะ ก่อนจะไปดูข้อมูลในตรงนี้เนี่ย ตอนนี้ตัวเกมเขาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงของ Early Access กันแล้วนะคะย้ำไว้ก่อนว่ามันยังมีการทั้งปรับสมดุลต่างๆ ทั้งในเรื่องของระบบเซิร์ฟเวอร์ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวละคร หรือจะเป็นในเรื่องของ skill ดังนั้นต้องเข้าใจกันด้วยนะคะ สนนราคาอยู่ที่ 139 บาทเท่านั้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นเกมที่มีราคาถูก และคอนเทนต์ต่างๆ ก็คงจะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ เอาล่ะ วันนี้เราไปรู้จัก 3 ตัวละครชุดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน Home Sweet Home Survive ในตอนนี้กันดีกว่าค่ะ ตัวละครออฟเป็นตัวละครพิเศษที่มีที่มาที่ไปน่าสนใจไปอย่างมากนะคะออฟเป็นเด็กนักศึกษาคณะแพทย์นะคะของมหาลัยแห่งหนึ่ง ตัวเขาเองมีความสามารถในการมองเห็นวิญญาณต่างๆ แถมเขาเป็นคนที่ไม่กลัวผี เพราะเขาใช้ความสามารถที่มีในการเห็นผีนี่แหละนะคะ รับจ้างปราบผีทั่วราชอาณาจักรเลยนะคะ เพื่อหาเงินมารักษาดวงตาของเขา ที่เขาเชื่อว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงดวงตาของเขา มันจะทำให้เขาไม่ได้เห็นผีอีกต่อไปนั่นเองค่ะ โดยตัวละครออฟนะคะเป็นการร่วมมือกันระหว่างทีมผู้พัฒนาเกม Yggdrasil และทาง True CJ นะคะเพื่ออ้างอิงพระเอกจากซีรีส์เรื่อง Let's Fight Ghost นะคะคู่ไฟไฟผีนะคะโดยการออกแบบตัวละครออฟเนี่ยก็เรียกว่าสแกนตัวละครจากน้องเซนสุภพงศ์นะคะที่เป็นพระเอกของเรื่องเนี่ยตั้งแต่หัวจรดเท้ากันเลยนะคะดังนั้นจึงทำให้ตัวละครนี้มีชีวิตมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ตัวละครออฟนี่นะคะเป็นตัวละครที่เราต้องใช้ค่าเงินที่เรียกว่าเขี้ยวหนุมานในการซื้อ โดยใช้ 530 แต้มในการแลกเปลี่ยนนะคะ ตัวละครออฟมีค่า status ต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ ค่าพลังเลือดอยู่ที่ 2 ดาว ค่าพลังกายอยู่ที่ 2 ดาว และค่าความชำนาญอยู่ที่ 3 ดาวด้วยกันค่ะ skill กดใช้งานของตัวละครออฟนะคะมีชื่อว่าไฟไฟผีนะคะชื่อ skill นี้เอามาจากชื่อละครของซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองนะคะความสามารถของมันก็คือ หากออฟไม่ได้ถือไอเทมอะไรเป็นระยะเวลา 15 วินาทีนะคะตัวออฟจะสามารถใช้มือเปล่าในการโจมตีผีได้ แต่ว่าโจมตีในระยะประชิดนะคะซึ่งมันจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ 10 แต้มด้วยกัน แล้วหาก skill นี้ไม่ติด cooldown ใดๆเลยนะคะแล้วเรามีไอเทมประคำอยู่ในมือ สามารถโจมตีวิญญาณร้ายได้แล้วที่สำคัญนะคะนอกจากสร้างความเสียหายได้แล้วเนี่ยยังทำให้ผีติดสถานะ stun ได้อีกด้วย ย้ำว่า skill จะต้องไม่มี cooldown ในตอนนั้นนะคะ สำหรับออฟนี่นะคะเป็นตัวละครใหม่ที่อาร์จินัทมองว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ จะเรียกว่าเป็นตัวละครที่มีความสมดุลใกล้เคียงอย่างตัวละครอย่างติมนะคะ เพราะว่าค่า status ที่อยู่ในระดับกลางๆ แล้วก็ไปโดดเด่นในเรื่องของค่าความชำนาญ ส่งผลทำให้ออฟเป็นตัวละครที่สามารถทำพิธีเสร็จได้อย่างรวดเร็วไม่แพ้ตัวละครอย่างเจนนิพาหรือว่ายูรินะคะ อีกทั้ง skill ประจำตัวของออฟก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะนอกจากจะสร้างความเสียหายได้แล้วเนี่ยยังสามารถใช้ควบคู่กับประคำสีทองทำให้ความเสียหายรุนแรงมากกว่าเดิมนะคะ แถมยังทำให้ผีเนี่ยติด stun ได้อีกด้วยนะ เพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆในทีมเนี่ยรุมผีได้อีกด้วยนะคะ แต่มันจะมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อเราทำพิธีเสร็จไปแล้ว 3 จุดนั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าตัวละครออฟเนี่ยจะเล่นเป็นสายหาของสายล่อผี สายทำพิธีได้หมดเลย อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะจัด skill ให้กับเขาเนี่ยในรูปแบบไหนนั่นเองนะคะ ความน่าเล่นของตัวละครนี้อาจจะได้ให้ไปเลย 4 กะโหลกค่ะ ตัวละครต่อมานะคะคือยูริค่ะ ยูริเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาเพื่อจักรวาล Home Sweet Home โดยเฉพาะกันเลยนะคะ โดยตัวยูริเองเนี่ยเคยปรากฏตัวในภาพโปรโมทแรกๆของตัวเกมนะคะ รวมไปถึงปรากฏตัวใน teaser แรกของเกม Home Sweet Home Survive ด้วยนั่นเอง ซึ่งทางทีมงานผู้พัฒนาเกม อิดาซิลนะคะก็ได้มีการออกแบบตัวละครยูริใหม่ เรียกว่าตอนนี้สวยถูกใจเกมเมอร์หลายคนอย่างแน่นอนค่ะ ยูรินะคะเธอเป็นหญิงสาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะคะมีพ่อเป็นชาวญี่ปุ่น ส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นคนไทยนะคะแต่ด้วยเหตุผลบางประการทำให้พวกเขาเนี่ยต้องแยกทางกันนะคะพ่อของยูริจึงพาเธอเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะด้วยความที่ว่าบ้านของคุณพ่อเนี่ยมีฐานะที่ดี เธอจึงตัดสินใจเลือกทำอาชีพบล็อกเกอร์นะคะพาไปทัวร์สถานที่ต่างๆที่ขึ้นชื่อว่าเฮียนนะคะซึ่งส่งผลทำให้เธอเนี่ยได้เจอดวงวิญญาณร้ายตนหนึ่งนั่นเองนะคะตามรังควานเธอ เธอพยายามขอความช่วยเหลือจากพระแล้วเหล่านักบวชต่างๆ ทั้งในและก็นอกประเทศนะคะผลสุดท้ายแล้วไม่มีใครช่วยเธอได้มิหนำซ้ำนะคะพวกเขายังถูกวิญญาณร้ายตนนี้เนี่ยสังหารอีกด้วยนะจนกระทั่งแม่ของเธอรู้ข่าวเรื่องนี้ จึงได้แนะนำให้ยูริเนี่ยเดินทางมาที่เมืองไทย เพราะที่นี่มีเณรรูปหนึ่งที่แก่กล้าวิชา และเชื่อว่าสามารถกำจัดวิญญาณร้ายตนนี้ได้นะคะ แต่โชคเขาไม่เข้าข้างยูริสักเท่าไหร่นะคะ เมื่อมาถึงที่เมืองไทยเนี่ยเธอกลับไม่พบเณรรูปดังกล่าวนะคะ ในระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังเดินทางกลับไปที่พักนะคะ โดยนั่งรถเมล์คันหนึ่งร่วมกับคนอื่นๆ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น เพราะว่ารถเมล์ดังกล่าวเนี่ยเกิดอุบัติเหตุตกลงไปในแม่น้ำส่งผลทำให้ยูริได้เดินทางเข้าสู่ภพนิวรณ์นะคะ และเข้าไปสู่ในโลกนี้ทำให้เธอสัมผัสถึงดวงวิญญาณร้ายที่รังควานเธอมากยิ่งขึ้น งานนี้ทำให้เธอเนี่ยจำเป็นต้องหาทางออก และกำจัดวิญญาณร้ายตนนี้ให้ได้นั่นเองนะคะ ส่วนจะทำยังไงก็คงต้องไปตามภายในเกมเท่านั้นค่ะ ตัวละครยูรินะคะเป็นตัวละครที่เราต้องใช้ค่าเงินที่เรียกว่าเขี้ยวหนุมานในการซื้อนะคะโดยใช้ 530 แต้มในการแลกเปลี่ยนนะคะตัวละครยูริมีค่า status ต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ ค่าพลังเลือดอยู่ที่ 2 ดาว ค่าพลังกายอยู่ที่ 2 ดาว และค่าความชำนาญอยู่ที่ 3 ดาวด้วยกันค่ะ skill ประจำตัวของยูรินะคะมีชื่อว่าลั่นแฟดนั่นเองค่ะ เป็น skill ที่ทำให้ผู้เล่นสามารถเอาตัวรอด แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนในทีมได้เป็นอย่างดีนะคะ เมื่อเธอไม่ถืออะไรอยู่ในมือทุกๆ 25 วินาที เธอจะหยิบกล้องขึ้นมา แล้วยิงแฟลชใส่วิญญาณร้ายได้ค่ะ ผลกระทบก็คือวิญญาณจะไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย เป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะคะ แต่เงื่อนไขในการใช้งานก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ เงื่อนไขของมันก็คือจำเป็นต้องหันหน้าเข้าหาวิญญาณ อยู่ในระยะ 10 เมตรนะคะ และวิญญาณจะต้องหันหน้าเผชิญหน้ากับเราตรงๆ ถ้าอยู่ในกฎ 3 ข้อนี้ skill ใช้งานได้ผล 100% นะคะ ยกเว้นว่าวิญญาณเนี่ยเขากดใช้โล่ป้องกันนะ ซึ่ง skill ก็จะไม่เป็นผลนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของยิงแฟลชเนี่ยมันคล้ายๆกับน้ำมนต์ค่ะ เพียงแต่ว่าน้ำมนต์เนี่ยโจมตีครั้งแรกการมองเห็นของวิญญาณเนี่ยก็ยังจะไม่แคบมากนะคะ แต่สำหรับแฟลชเนี่ยพอเรายิงแฟลชเข้าไปนะคะ จะทำให้วิญญาณไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยนั่นเองค่ะ สำหรับตัวละครยูรินะคะเป็นตัวละครใหม่ที่มีกระแสตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะคะยิ่งมีการออกแบบตัวละครใหม่ทำให้ดูน่ารัก และก็สวยมากๆนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นสายไหนอีกทั้งนะคะตัวละครยูริเนี่ยก็มี skill ลั่นแฟลชที่ช่วยทำให้ผู้เล่นสามารถเอาตัวรอด รวมไปถึงช่วยสนับสนุนเพื่อนๆในทีมที่กำลังถูกวิญญาณร้ายไล่ล่าได้เป็นอย่างดีกันเลยนะคะยูริเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีค่า status ที่เรียกว่าสมดุลเป็นอย่างมาก จึงทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผู้เล่นสามารถจัด skill ให้เหมาะสมว่าเธอจะเล่นสายล่อผี สายสนับสนุนทีม สายหาของ หรือสายทำพิธีก็ได้เหมือนกันนะคะ ใครที่ชอบความท้าทายและความหลากหลายยูริคือหนึ่งในตัวละครที่อาเจนขอแนะนำกันเลยนะคะ ถ้าให้คะแนนความน่าเล่นของตัวละครยูริเอาไปเลยค่ะ5กะโหลกค่ะ มาถึงตัวละครสุดท้ายนะคะที่ถูกอัปเดตในตอนนี้นะคะนั่นคืออ๋องนะคะหนึ่งในตัวละครใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อปูเรื่องราวสู่ Home Sweet Home Survive นั่นเองนะคะอ๋องเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กแว้นประจำถิ่นแถวสะพานพุทธนะคะเขาเป็นคนที่หัวร้อนง่าย และเอาจริงๆเขาเป็นคนที่ไม่กลัวตายนั่นเองนะคะสาเหตุเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยไปสักยันต์กับผู้มีวิชาสายดำที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งนะคะส่งผลทำให้เขาเนี่ยสามารถแข่งรถในความเร็วสูง แล้วเอาชนะทุกคนที่มาท้าแข่งได้นั่นเอง จึงทำให้เหล่าเด็กแว้นทั้งหลายเนี่ยต่างยอมรับอ๋องนะคะให้เป็นหัวหน้าในที่สุดนั่นเอง อยู่มาวันหนึ่งค่ะ เขาได้ทราบว่าเด็กสกอยในกลุ่มของเขาเนี่ยเกิดถูกอกถูกใจหลงชอบพี่ชายของนิพาเข้านะคะทำให้อ๋องเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมาก แล้วก็มีการท้าแข่งรถกับพี่ชายของนิพานะคะกลับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยแพ้นะคะอ๋องเลยต้องเบนเป้าหมายไปที่นิพาแทนเพื่อที่จะแก้แค้นในระหว่างที่อ๋องทะเลาะกับพี่ชายของนิพาที่หนีไปบนรถเมล์คันหนึ่งอยู่อ๋องก็ขับรถมอเตอร์ไซค์นะตามนั่นเอง ซึ่งเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะทำให้อ๋องเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนรถเมล์ก็ตกลงไปในแม่น้ำนะคะจึงทำให้นี่เป็นเหตุที่ทำให้อ๋องก้าวเข้าสู่ภพนิพาร่วมกับคนอื่นๆด้วยนั่นเองค่ะ ตัวละครอ๋องนี่คะเป็นตัวละครที่เราต้องใช้ค่าเงินที่เรียกว่าเขี้ยวหนุมานในการซื้อนะคะโดยใช้ 530 แต้มในการแลกเปลี่ยน หรือใช้ค่าเงินพุทธด้วงในการซื้อนะคะอยู่ที่ 12,000 พุทธด้วงค่ะ ตัวละครอ๋องนะคะมีค่า status ต่างๆ ดังต่อไปนี้ ค่าพลังเลือดอยู่ที่ 4 ดาว ค่าพลังกายอยู่ที่ 1 ดาว และค่าความชำนาญอยู่ที่ 1 ดาวค่ะ skill กดใช้งานของอ๋องนะคะมีชื่อว่าบ้าเลือดนั่นเองค่ะ ความสามารถของมันก็คือ ถ้าสมมติอ๋องมีพลังชีวิตต่ำกว่า 50% มันจะทำให้อาวุธทุกชนิดมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นถึง 5 แต้มด้วยกันค่ะนั่นหมายความว่าถ้าผู้เล่นภายในทีมเนี่ยสามารถทำพิธีเสร็จได้ทั้งหมด 3 จุดนะคะอ๋องจะกลายเป็นสาย damage ที่รุนแรงที่สุดในบรรดาตัวละครทั้งหมดที่มีเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอ๋องจะเป็นต้องมีพลังชีวิตต่ำกว่า 50% ด้วยนะคะ เรียกว่าถือประคำทองเนี่ยอัดผีเต็มๆสัก 3 ครั้งเนี่ยสามารถลดพลังชีวิตของวิญญาณร้ายได้เยอะอย่างแน่นอน แล้วถ้า tag team กับผู้เล่นคนอื่นได้อย่างลงตัวนะคะบอกได้เลยว่าอ๋องคือความหวังของหมู่บ้านที่จะพลีชีพวิญญาณร้ายได้อย่างสบายๆแต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าจำเป็นต้องลดพลังเลือดของอ๋องเนี่ยถึง 50% กันเลยนะ สำหรับอ๋องนี่ค่ะเป็นตัวละครที่อาจจะลองเล่นแล้วไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่สายที่ชอบนั่นเองนะคะอ๋องมีค่า status ในเรื่องของค่าพลังกายและความชำนาญที่ต่ำที่สุดนะคะส่งผลทำให้เขาวิ่งหลบหนีผีเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรนะคะวิ่งไปสักพักก็เหนื่อยแล้วที่สำคัญเขาไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเล่นสายทำพิธีดังนั้นถ้าใครจะเล่นอ๋องเนี่ยและไปสวดมนต์แนะนำว่าให้เป็นสายล่อวิญญาณจะดีกว่านะคะเพราะว่าจุดเด่นของตัวละครอ๋องก็คือในเรื่องของค่าพลังชีวิตที่สูงที่สุดในบรรดาตัวละครทั้งหมดที่มีอยู่ในตอนนี้เลยก็ว่าได้ทำให้เราสามารถที่จะรับ damage จากเหล่าวิญญาณร้ายได้นานที่สุดนะคะอีกทั้งยิ่งถ้าพลังชีวิตของเขาลดลงต่ำกว่า 50% นะคะมันจะทำให้เขาสามารถทำความเสียหายต่อวิญญาณได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะให้ดีเนี่ยเราจำเป็นต้องทำพิธีให้สำเร็จอย่างน้อย2จุดขึ้นไปนะคะถึงจะเห็นผลในเรื่องของพลังชีวิตวิญญาณที่ถูกอ๋องโจมตีนั่นเองรวมๆแล้วเนี่ยอ๋องคือสาย damage ที่แท้ true ถ้าเราเลือก skill ที่เหมาะสมให้กับเขาเนี่ยจะกลายเป็นตัวละครที่น่าเล่นขึ้นมาสำหรับคนที่อยากจะต่อยผีอยากทำร้ายผีอ๋องคือตัวละครที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยแต่ถ้าให้คะแนนในความน่าเล่นของตัวละครนี้เอาไปเลย3กะโหลกค่ะ จบกันไปอีกหนึ่งตัวสำหรับไกด์แนะนำตัวละครจากเกม Home Sweet Home Survive นะคะใน part ที่ 3 ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชื่นชอบกับรายละเอียดรีวิวตัวละครต่างๆที่อาจารย์ทำขึ้นมานะคะ สุดท้ายนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด ทางอาจารย์และทีมงานขอกราบอภัยมาณโอกาสนี้กันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ติดตามข่าวสารอื่นๆได้ที่ www.playunti.com ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube PlayUlti กันด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ซึ่งเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่ทางอาจารย์ตั้งใจทำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ